สัญญาณเตือนผู้ที่มีอาการตับแข็ง เจ็บชายโครงขวา ท้องมาน มือบวม เท้าบวม อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย นอนไม่หลับในตอนกลางคืน ง่วงมากในตอนกลางวัน เบื่ออาหาร อาเจียน กินอะไรไม่ได้ ท้องอืด ตาเหลือง ตัวเหลือง คันตามตัวโดยไม่มีสาเหตุ ท้องผูก ระบบขับถ่ายมีปัญหา ภูมิคุ้มกันบกพร่อง แพ้ง่ายกว่าปกติ
หน้าสดกันนะคะ แบบไม่ได้ใช้กล้องสวยนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าหน้าสดๆนะคะเป็นยังไงกันนะคะ ก็อันนี้นะคะ ก็นอนไม่ค่อยอิ่มนะคะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ก็หน้าประมาณนี้นะคะ
ไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะคะ
ก็ให้ดูที่ตานะคะ ตาไม่เหลืองนะคะ
แต่ไม่ได้นอนค่ะ
ขนาดไม่ได้นอนนะคะ เมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ เราแบบตื่นๆนะคะ
นอนไม่หลับเป็นคนคิดมาก คิด
ก็เราจะมาพูดถึงไอ้นี่นะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ คนที่เป็นตับแข็งนะคะ จะตาเหลืองนะคะ แล้วก็อะไรนะ ท้องโตนะคะ ท้องป่อง ก็มันจะเป็นต้นเหตุของคนที่เป็นโรคตับแข็งนะคะ ก็คือจะมีอาการตาเหลืองท้องโตนะคะ ท้องบวมนะคะ เราก็มาดูเช็คตัวเรานะคะ ว่าเราอะโอเคไหมตาเราเป็นยังไงนะคะ เหลืองไหมนะคะ นี่กล้องสดนะคะ กล้องสดก็ไม่เหลืองนะคะ แปลว่าเราผ่าน ก็มาต่อที่กล้องสวยนะคะ กล้องสวยของเรานะคะ เห็นไหมผิวนะแบบเนียนมากเลยอะไม่มีรอยอดหลับอดนอนเลยนะคะ ไม่มีกระเลยนะคะ เปรียบเทียบให้ดูแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูหน้าสดนะคะ